สวัสดีทุกคนด้วยนี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla Duck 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 นะครับวันนี้เราก็จะเปิด RP Level 100 กันนะครับว่ามันจะใช้ทั้งหมดกี่ UC แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปเปิด UC ก็ขอเข้าสู่ช่วงโฆษณาก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ID และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ 5 4 3 2 1 โอเคทุกคน โอเคเลยครับทุกคนเดี๋ยวก่อนจะมาอัพ RP นะครับ เดี๋ยวผมมาดูโปรโมชั่นของทาง RICHMAN SHOP กันนะ ทุกคนก็อย่าลืมไปเติมกันได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอยากจะเติม RP 100 ตามผมก็จะเป็นราคาในส่วนของ 3,465 บาทนะครับ ก็จะได้ 18,000 เอ้ย 1080 UC นะครับผม ส่วนถ้าจะเติมเลเวล 25 นะครับ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น 739 บาท ก็จะได้ 1,800 UC นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเติมแบบเลเวล 25 หรือว่าเลเวล 100 เต็มแบบผมก็จะเติมแบบ RP เลเวล 1 ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำ quest เก็บสะสมไป แต่อันนี้จะยากๆหน่อยนะ ก็คือต้องทำครบเกือบทุกอันเลย ก็จะอยู่ที่ 299 บาท ก็จะได้ 693 UC นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนของ รางวัลของ RP ก่อนนะว่า RP รู้สึกว่า RP ซีซั่นนี้จะของน่าสนใจเยอะมากตั้งแต่เลเวล 1 แล้วนะ ก็จะเป็นชุดผู้ดูแลสวนนะ ผมอารมณ์เหมือน ผมว่ามันเป็นชุด ถ้ามันใส่ครบเซตมันเหมือนยุงมาทุกคน ผมว่าเหมือนยุงไม่ก็เหมือนมดนะครับ ไอตัวเนี้ย ซึ่งผมว่าแค่เลเวล 1 ก็แม่งก็สวยแล้วทุกคน คือมันสวยมาก ในส่วนของท่าเต้นอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะผม คือมันเท่มากเลยทุกคน ตอนท่าเก็บดาบเนี่ย โอ้โห มันเหมือนเรื่องอะไรสักอย่างผมนึกไม่ออกใน X-Men ป่ะ หรือว่า ในเรื่องซามูไรเรื่องอื่นนะครับ ส่วนกระเป๋าด้วงคือมันเหมือนคาบูโตะมากนะทุกคน ซึ่ง RP ซีซั่นนี้จะเป็นเกี่ยวกับแมลงหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นแนวแมลงกันหมดเลยนะ ขนาดเครื่องบินยังเป็นแบบลายไม้เลยนะครับ ลายเถาวัลย์นะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของอื่นก่อนนะ ชุดอันนี้จะเป็นชุด Trendy Kitty นะครับทุกคน ก็จะเป็นปืนลายนี้นะ ส่วนในเรื่องของ AK ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้เป็นระเบิดฆ่าแมลงสาบเลยทุกคน <laughs> นักล่าแมลง โอ้โห คือมันเป็นทีมแมลงแล้วก็ฆ่าแมลงด้วยเหรอ โหดร้ายจริงๆเลย แล้วก็อันนี้แบบผมว่ามันเท่นะทุกคน <laughs> ทรงผมใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหมวกคาบุโตะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหมวกด้วงนะทุกคน ถือว่าแจ่มแมวมากนะครับ RP ซีซั่นนี้ถ้าเกิดใครไม่เติมนี่พลาดมากนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นท่าเต้นราชินีแมลงใช่หรือเปล่า ใช่นะอันนี้น่าจะเป็นตั๊กแตนตำข้าวนะทุกคน เลเวล 90 ก็จะได้ AK นะก็ถือว่าสวยมากเลยนะ ผมว่านะ ดูดิทุกคน มันเป็นลายเหมือนเป็นแนวดอกไม้เป็นต้นไม้นะทุกคน แล้วก็ในส่วนของ RP level 100 ก็จะมีให้เลือก 2 ชุดครับ เป็นเลือกของ เหมือนอารมณ์เหมือนซามูไรเข้ากับแมลงอะทุกคน แล้วก็จะเป็นชุดราชินีแมลงนะครับ ซึ่ง ผมจะเลือกอันไหนเหรอ ซึ่งชุดราชินีแมลงมันก็เท่ทุกคน อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาอัพเลยดีกว่านะครับ อัปเกรดนะครับ เป็น เลเวล 25 เลยนะครับทุกคน ไป จัดไป ไม่เต็มเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะรับทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ ไป เพิ่มระดับนะครับทุกคน ไปที่สุดนะครับทุกคน ก็จะใช้ทั้งหมด 7,400 UC นะครับ ก็คือจากเลเวล 25 ไปเลเวล 100 นะครับ ไป โอเค ทุกคน ตอนนี้เราได้ครบแล้วครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะครับ เดี๋ยวเราลองมากดรับทั้งหมดเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป ผมจะเลือกเป็นUC ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกชุดนี้เกือบไปละ เดี๋ยวเราจะเป็นราชินีแมลงแล้วกัน ผมว่าชุดมันเท่กว่านะครับ แล้วก็มันเป็นสีชมพูด้วย ผมว่า ชุดของไอเนี้ยมันก็เท่นะ แต่ว่า มันเป็นแบบชุดสีผมว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ผมชอบสีนี้มากกว่านะ เพราะว่ามันดูเด่น แล้วก็ผมชอบอ่ะ เอาง่ายเลย โอเคทุกคน มารับทุกอย่างเลย กดรัวๆ กดรัวๆ คือทุกคนคือแบบเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนนะ เป็นชุดตอนแรกจะเป็นชุดดูแลสวนก่อนนะ ซึ่งชุดดูแลสวนมันจะเท่มากทุกคน คือมันเท่จริงๆนะ แบบถ้ากดซ่อนหมวกด้วยแบบมันเท่มากทุกคน ก็อย่าลืมโปรโมชั่นของทาง RICHMAN SHOP กันด้วยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะทุกคน ถ้าเกิดใครที่อยากเติมนะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะบอกทางแอดมินให้คำนวณให้ก็ได้นะครับทุกคน ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่อยากเติมเป็น RP Level 100 ก็จะเป็นราคา 3,465 บาทนะครับ ก็จะได้ 18,000 เอ้ย 10,080 บาท เอ้ย 10,080 UC ทุกคน ผมพูดผิดละ ก็จะเหลือ UC แล้วก็ได้ UC จาก RP ก็จะเป็น 890 บาทนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยว เป็นชุดราชินีแมลงนะครับทุกคน ก็จะเป็นชุดนี้นะ ซึ่งผมมองว่าชุดราชินีก็มันก็สวยนะทุกคน คือมันสวยมาก ผมว่ามันสวยกว่าอีกชุดหนึ่งด้วยนะ ถามว่าทำไมถึงสวยกว่าชุด ผมว่ามันเป็นสีชมพูแล้วก็ มันเด่นนะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปเล่นในเกมดูนะ
No mercy!
สวยมากทุกคน
Cover me!
ไม่รู้พูด มากทุกคน โอ้โห สวยจัด
Kill! Nice shot!
โห เท่มากทุกคน ชุดแมลง ชุดอะไร
Target down! Kill!
เดี๋ยวเราลองมาลองชุดไอชุดคนสวนดูบ้างนะทุกคน ชุดคนสวนน่าจะเท่เหมือนกันนะครับ ผมว่านะ แต่ผมว่ามันบังหัวผมนะไอชุดเนี้ย
The blue team has scored for the first time!
เอ้ย ชุด มันตีบวก ความยิงคมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทุกคน ผมเจอข้อเสียชุดนี้ละ ระยะใกล้มันไม่ค่อยดีเลยวะมันบังหัว
No mercy!
แต่มันก็ดีนะทุกคนผมว่ามันก็เล็งง่ายนะครับ
Target down!
เฮ้ยมันเล็งง่ายนะทุกคนผมคิดไปเองวะ น่าจะเป็นคิดไปเองนะครับ
Killing spree for the blue team!
อุ้ยโอ้โหทุกคนมันจะตายแล้วนะเหลือ2เฮ้ยผมว่าชุดนี้ก็เล็งง่ายนะครับแต่ผมคิดไปเองเนี่ย
I need a weapon.
ผมว่าผมคิดไปเองแน่เลยทุกคน
Kill!
แต่มันเหมือนจะเล็งง่ายด้วยนะ
Enemy down!
มันผมคิดไปเองมากกว่านะโอเคทุกคน โอเคเลยครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่อยากเติม RP ราคาถูกหรือว่าเติมเร็วปลอดภัย 100% ของทาง RICHMAN SHOP นะก็คือว่าเติมเร็วมากๆเลยผมร้านนี้ก็นำเลข ID และชื่อตัวละครผม UID นะแล้วก็ชื่อตัวละครไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวหา LINE ไม่เจอแล้วก็โอนตังบอกโปรโมชั่นที่เราต้องการนะแล้วก็รอสักครู่นะทุกคนก็ผมแนะนำว่าให้เติม RP ก่อนมาสักวัน2วันนะเพราะว่าถ้าเติมวันเนี้ยอาจจะรอคิวนานนิดนึงแต่ว่าเติมแป๊บเดียวจริงๆนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ say goodbye ครับผม